ไม้ล้มระหว่างทางนะครับ โอ้ไม้ล้มระหว่างทางครับนี่ไม้ ไม้สนครับ ทำให้การสัญจรลำบากครับแคบเลยครับ จะลอง ใช้วินดึงดูนะครับไม่รู้ว่า จะได้หรือไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องลองไปสำรวจดู ความยาวของต้นไม้ก่อนครับโอ้โหน้ำหนักน่าจะเยอะน่าดูครับ โอ้โหต้นใหญ่มากครับไม่รู้ว่า กี่ตันนะครับ ใหญ่มากๆครับ ยาวด้วยครับ ต้องลองลากดูครับไม่รู้ไหวหรือเปล่าครับ ยาวมากๆครับ มีดก็ไม่มีครับอุปกรณ์เลื่อยก็ไม่มีครับ เดี๋ยวคงต้องลองลากดูครับ ครับตอนนี้ก็จะลอง เสียบอุปกรณ์ดูนะครับ เสียบอุปกรณ์ในการลากครับเสียบเสาอากาศครับ จะลองลากไม้ดูครับ เสียบอุปกรณ์ไวเลสนะครับ นี่เป็นรีโมทนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการติดตั้ง ลอกลูกลอกนะครับ ทำการ เปิดวินนะครับ จะลองดึงดูครับ ว่าได้หรือไม่ได้ครับ ต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ ครับตอนนี้จะลองดึงนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้ครับ เอ๊ะดึงไปแล้วครับ โอ้ขยับมาเล็กน้อยครับ มาแล้วครับ ขยับไปแล้วครับ โอ้โหขยับถอยไปแล้วครับ ขยับถอยไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ รถยังเอาอยู่นะครับ นี่ขยับมาเล็กน้อยครับ ยังฮะ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว อ่า ตอนนี้ได้หรือไม่ได้ครับ ขยับเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ก็ขยับออกมา เยอะแล้วครับ ลองอีกครับ ตอนนี้ขยับออกมาแล้วครับ เปิดทางให้กว้างขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ วิน ยังปกติดีครับ ยังปกติดีต้นไม้ก็ขยับ จากที่เดิมนะครับขยับมาไกลมากครับ จากปกติรถต้องเว้นทางนี้นะครับ ซึ่งไม่มีอุปกรณ์ในการตัดไม้นะครับ ก็ ผ่านมาเห็นพอดีครับ ก็ช่วย นะครับช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับ ตอนนี้ก็ขยับมาไกลมากครับ ก็เดี๋ยวกดเรื่อยๆครับลองดูกำลังวิน ตอนนี้รถเริ่มขยับแล้วครับ โอ้โหรถไหลมากครับ โอ้โหรถเริ่มไหลตามแล้วครับ โอเคอาจจะต้องย้ายจุดดึงใหม่ครับ อ่าตอนนี้กำลังจะย้ายจุดวินนะครับ นี่ก็ดึงมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ จะย้ายจุดวินใหม่ครับ ตอนนี้ ขยับรถมาด้านข้างแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ จะเกี่ยว ตัววินแล้วนะครับ ครับมาติดกับยอดไม้ครับครับตอนนี้ก็เกี่ยวตะขอสับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะทำการวินแล้วครับ นะครับตอนนี้ จะ ลองดึงอีกรอบครับ ตอนนี้ตึงแล้วครับ ลองดึงแล้วนะครับ ขยับมาแล้วครับ โอ้โห รู้สึกจะตึงมากแล้วครับ อันตรายพอสมควร ต้องอยู่ไกลๆแล้วครับ ก็ต้องพยายามดูล้อรถด้วยครับ โอ้โห น่าจะได้เท่านี้ครับ ไม่น่าไหวแล้วครับเพราะว่าโคนไม้ด้านบนยาวมากครับ ก็ ถือว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยแล้วครับนะผู้คน เป็นระยะที่ปลอดภัยแล้วนะครับคนก็สามารถสัญจรไปมา ได้กว้างขึ้นนะครับ